ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์มันสีคืออยู่ตัวนี้
แม่นี่ได้ลูก เถิกผู้ละโตนบ่นี่
อันนี้บ่แม่นครับ ผมซื้อมาเป็นคู่มัน
โอ้ซื้อมาเป็นคู่
ซื้อมาตะวันโคกของอาจารย์เกษมครับ มันกินนมอยู่
ตัวนี้ ตัวใหญ่เนาะตัวนี้
ตัวนี้ลูกมันขาย70,000นะครับ ลูกตัวดำๆแล้วตอนเฮาทายเฮาว่า 100,000นะครับ
บ่ โอ้ตัว แม่ที่
อันได้ลูกได้ลูกดูนะครับสีดูนี่
คู่ ที่ อยู่หันเป็นอันแม่ที่ว่าบ่ขายเลยนะ
ครับนี่อันบ่อันลูกก็แม่ที่ผมว่า100,000นั่นนี่ขายอยู่
ตัวนี้แหละ ลูกดำๆเม็ดมะขามนะ
เม็ดมะขาม70,000ขายไปสมเด็จครับ
โอ้เป็นตัวเมียเลยเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ลูกตัวนี้บ่นี่
ครับผมลูกอีแดงครับ
ลูกตัวเดียว
งาม
ตัวผู้เนาะเถิกน้อย
ครับ
จักปีแล้วนี่
ไอ้10 เดือน หวงคนลูกคนกินนม
หวง ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะ แม่นี่บ่ปล่อยเนาะ
ครับ
ปล่อยแต่ลูกเนาะ
ครับ
ลูกแดงๆยังกินนมแม่อยู่บ่ใหญ่ปะนี่
ครับ
โอ้
10 เดือนครับ
แม่มันท้องแล้วไปนี่
ท้อง8 เดือนครับ
ท้อง8 เดือน
7 เดือนครึ่งว่ายังไง
ลูกยังกินนมอยู่
ครับ ยังให้ลูกกินนม
<laughs> ลูก10 เดือนบ่นี่
ครับผม
10 เดือนเนาะเถิกหน่อยงามด้วยแล้วเนาะตัวนี้
ครับ
นะครับเอานี่ลูก10 เดือน แต่ว่าแม่บ่ปล่อยปล่อยแต่ลูกนะครับ ปล่อยแต่ลูก เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ เนาะครับเนาะ โอ้กินนมแม่เลยไปเนาะ
มันเป็นหิวนม
เอาตัวพี่ก่อนก็ได้ไหม มันกินนมอยู่ตัวนี้ เถิกหน่อยตัวนี้จักปีแล้วนี่
ไอ้8 เดือนครับตัวนี้ครับ
8 เดือนตัวนี้8 เดือนเนาะครับสูงเท่าไหร่เนาะ130
ครับประมาณนี้ครับ
ได้130เนาะ ประมาณ130หูได้แล้วเนาะเชื่อง
ครับ
ประมาณ130โอ้สีดีเลยเนาะ
ครับ
หนังหนานะหนังแน่นเลยเนื้อแน่นหนังหนา นะครับ10 เดือน ขาได้เป็นไง
ขากันนี่แหละครับบ่มีตำหนิหยังครับ
เล็บก็งามขาก็ดีนะครับ งัว8 เดือนนะครับนี่เป็นตัวผู้8 เดือน เถิกหน่อย ปล่อยเท่าไหร่
ไอ้28
28,000
ครับ
ก็ โแพงดีเลยเนาะ
ครับ
28,000งัวเถิกหน่อยนะครับ
ครับคุยกันได้ครับ
สูงประมาณ 130ต่อรองก็ได้อยู่
ครับ
นะครับ เอาไปเป็นสายขุนก็ได้นะเนาะ
ครับ
ไปเป็นสายขุน เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้เพราะว่าหน้าตาดีดีนี่
โอ้ครับตัวนี้ครับ
เพราะว่าเพิ่ง8 เดือนหู้ก็หู้เชื่อง นะครับเพิ่งได้8 เดือน โหนกไง นะครับ ถ้าอายุขึ้นไปอีกก็สิงามเลยนี่ เนาะใหญ่
ครับ
เป็นบามันเนาะครับเนาะ
ครับ
บามันแดง แดงติดแสงแดดนี่งามเลย นะครับ ถ่ายเบิ่งคักๆ 28,000
ครับผม
พ่อซื้อ 28,000เอาพี่น้องสนใจ อยากได้แล้วก็โทรมาเบอร์ใดก่อนเดี๋ยวนี้
เบอ
เบอร์ใด
ร์ไอ้062ครับ
062
284
284
2240ครับ
2240พ่อตั้ม
พ่อตั้มครับ
บ้านกกกอก
ครับ
ตำบล
สาพังท่องครับ
สะพังท่องอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพี่น้อยได้งวดเถิกน้อยนะครับเป็นงวดเถิกน้อยอายุ8 เดือน นะครับ8 เดือนเอาไปเป็น พ่อพันธุ์ก็ได้ครับนี่ พ่อพันธุ์ก็ได้พ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือ ไปเป็นวัวขุนก็ได้ เอาละ
ครับหู้ครับงวดตัวนี้ครับ
นะครับเชื่องเชื่องแข้งขาว่ามีตำหนินะครับ เล็บก็ดีแข้งขาดีมัด เนื้อหนังก็ดีกินอาหารเก่งกินยาเก่ง เนาะ
กินกล้วยครับมากครับ
กินกล้วยเป็นหน่วยนี่บ่
ครับ ครับกล้วยสุกครับ
บ่
ครับ
หูจักน่าแซ่บแต่เนาะ
ครับกล้วยกับหัวอาหารครับ
เออ
เห็นบ่ได้เลย
เห็นบ่ได้เลย เป็นแต่ใหญ่เร็วเลยเนาะเป็นแต่นั่นเพราะว่ากินหญ้าเบิ่งมันกินหญ้าเก่งเลย นะครับ หูกระยาว นะครับ
เชื่องครับงวดตัวนี้ครับ
เชื่องเชื่อง เอาราคา กะพอฟังครับ28,000เอาพี่น้องสนใจกะ โทรมาสืบถามเบอร์นะครับพ่อตั้มนี่ครับ เบอร์
062ครับ
062
284ครับ
284
2240ครับ
2240สูงประมาณร้อยเท่าไรก็เฮ้ยนี่
30ได้
130ขึ้น 130ขึ้นเนาะ
30 ครับ
เนี่ยเอา130ขึ้นนะครับ ตัวนี้
เที่ยงนะผมพอดี
เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาสืบถามเบิ่งครับ เบิ่งตัวนี้ป่ะนี่
ครับผม
ตัวกินนมแม่อยู่นี่ครับ
ตัวนี้งามครับตัวนี้
ตัวนี้สูงตัวนี้
ตัวนี้งามพอพันธุ์ดีครับ
พอพันธุ์ลูก
มีใบเส้นความครับ
โอ้ลูกไผ
ผมใบอยูเฮียนด้วย
โอ้
อันนี้อยู่ทงหน้าบ่ได้ถือมาแต่ว่าพ่อพันธุ์ใบเกิดอยู่เฮียนครับ
ปล่อยแต่ลูกเนาะนี่เนาะเป็นตัวผู้
ครับผม ครับ
อายุ10 เดือนนี่ครับ แม่นี่ยังบ่ปล่อย ยังเสียไว้เป็นแม่พันธุ์
7
เพราะว่าแม่ท้องแล้ว7 เดือน ลูกยังกินนมอยู่เนาะ ยังให้ลูกกินนมอยู่แต่ว่าเลี้ยงลูกดีเติบอยู่นี่
ลูกนี่เนี่ยหนังบ่ต้องห่วงครับ
โอ้เนื้อแน่นนี่เนื้อหนังหนาเนื้อแน่นเลย
ให้ลูกงามครับงัวตัวนี้ครับ
สีเม็ดบักขามทั้งหลังนะครับโหนกไง นะครับ เล็บก็ดี
แข้งขาใหญ่พร้อมครับ
ผมสู้เบิ่งเล็บเบิ่งแข้งขากันนะ
เป็นกินนมด้วย
กำลังกินนมอยู่ครับนี่แข้งขาใหญ่แข็งแรงเลยครับนี่
ครับ
โอ
งามพร้อมค้รับ
ย
ว่าตัวนี้ได้เบิดครับหูสีก็ได้ครับ
ออกมาจากแม่จักหน่อยกันนะ <laughs> อยากถ่าย นี่นี่นี่โอ้นี่นี่ติดแสงแดด
หนางามครับ
ยับอีกกันนะครับเอาลองกันไปอีกเลยนี่นี่เปิ้นี่นี่เอา
เบิ่งแม่
สูงประมาณ130ขึ้นคือกันครับ
ครับ ใหญ่ก็ตัวนั้นครับ
แต่ว่าโครงสร้างใหญ่โครงสร้างใหญ่ตัวนี้
ครับโครงสร้างเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับนี่พ่อพันธุ์
พองามพอก็ซื้อเสื่อง1,500ครับ
ปล่อยเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้38ครับ
โอ้38 38,000เลยครับป้าดสีเม็ดบักขาม 38,000กับวัวน้อยสองตัว
ครับผม
ตัวหนึ่ง 28,000เนาะตัวนี้ 28,000ตัวนี้38,000เพราะว่างามกว่ากันครับเบิ้งแล้วที่งามกว่ากันสี
ครับ ครับ
นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีครับตัวนั้น 38,000อายุ10
10 เดือนครับ
เดือน นี่ครับอายุ10 เดือน ดื้อจักหน่อยเด้เทคหน่อยนี่28,000กับ38,000เนาะ
ครับผม
คู่นี่66,000แม่นบ่
ครับผม
คู่นี่นะครับ เอาพี่น้อง
ต่อได้ครับ
สนใจงัวเถิกหน่อยนะครับคู่นี้ ตัวนี้28,000ตัวนี้38,000นะครับ ยังต่อรองได้เอาพี่น้องสนใจกะ
ตัวนี้แห้งโห่ครับนี่เสี่ยงครับตัวนี้
โห่เชื่อง นะครับตัวนี้เชื่อง
ครับเพราะว่าเลี้ยงมาแต่น้อยครับ
บอกครับ โอ้หน้าตาก็ดีเลย
ครับงามได้เบิดครับแข้งขา
มากสีมันครับนี่
สีก็ได้ครับ
สีงามตัวนี้ แสดงว่าพ่อพันธุ์นี่
ครับ
สีดีเติบนี่พ่อพันธุ์
ครับใบอยู่เฮียนครับบ่ได้เอามา
บ่ได้เอาใบมานำ
อยู่มาเลี้ยงงัวครับมื้อนี้
นะครับ บ่แม่นของซูเปอร์เอ็กบ่แม่นของ พริกแดงพุ่นบ่นี่
ครับพุ่นละผมเบิ่งละ
นะครับเอาคู่นี้นะครับ
ผมจำ
นี่
นี่ครับ
28,000ครับนั่นตัวนั้นนะครับ อันนี้38,000นะครับคู่นี้ก็ประมาณ66,000
ครับต่อได้ครับ
66,000ต่อรองได้เอาพี่น้องอยากได้งัวเถิก นะครับไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
พอพันครับ
นะครับโทรมาถามเบิ้ง นะครับกับพ่อตั้มนะครับนี่ครับ เอาที่เบอร์
062
062
284
284
2240ครับ
2240โอ้งามครับ
ครับตัวนี้งามครับตัว ตัวนี้ได้เบิดครับ
เออเออนี่เอา นี่ครับสวยสวย
ขาได้เบิดครับ ได้ส่วนงามบ่มี
ตัวนี้สิสูงกว่าตัวนั้นได้เนี่ย
ครับ ใหญ่กว่าครับ
เออ ตัวนี้ก็เกือบ 140 พุ้นละ
แข้งขาได้เบิด บ่มีเสมอกันไปเบิดครับ
โครงสร้างดีตัวนี้
ครับ
แข้งขามีตำหนิครับ แข็งแรง สมบูรณ์
ยังกินนม แม่สิออกคลอดแล้ว ยังกินนมเสยอยู่
แม่ท้อง 8 เดือนแล้ว ยังไปกินนมแม่เสยอยู่นี่ติ
มักหัวอาหารกับกล้วยคือกันครับ
บ่ มักกินหัวอาหารกับกล้วย เลี้ยงง่ายตัวนี้
ครับ กล้วย
นี่กำลังกินหญ้าครับ อันนี้ 28,000 ครับ นี่ 28,000 ตัวนี้ครับ เอา หันพี่น้องสนใจก็รีบโทรมานะครับ
ครับอาจารย์
อันนี้ 38,000 ตัวนี้ สิใหญ่ยังน้อยครับนี่ สิใหญ่แล้วงาม
เชื่องพร้อมครับ
เชื่อง นี่ครับ สีเม็ดมะขามตัวนี้ สีดีครับนี่ ติดแสงแดด สีงาม แข้งขาได้หมดครับ นี่ครับ
พ่อพันธุ์ก็ดีครับ
เออ มาจากพ่อพันธุ์ดี แต่ว่าลืมเอาใบมาเสียอยู่บ้านเนาะ
ครับ มาเลี้ยงอยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้
มาเลี้ยงอยู่ทุ่งนานี่ เอาซูมพี่น้องเบิ่งไกลๆ กันนะ เบิ่งสี
นี่แหละครับอาจารย์
นี่นี่ 130 ขึ้นเกือบ 40 พุ้นแล้วครับนี่
10 เดือนครับ
อายุ 10 เดือนได้อครับนี่
คันวัง 15 เดือนนี่สิเบิ่งนี่สิใหญ่ครับ
ใหญ่แล้ว นี่ 10 เดือนนี่ครับ ตัวนั้น 8 เนาะนี่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ 8 ตัวนี้ 28,000 ครับ
ครับ
28,000 ตัวนี้ 38,000
ครับ ตัวนี้งามเบิดครับ
เออ
เครื่องท้ายเสียงบ่แปลงครับ เป็นที่กันครับทั้งหมด
เอาพี่น้องสนใจก็โทรมาถามนะครับ พ่อตั้ม
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับมื้อนี้
ครับ ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ อยู่ที่บ้านกุดกอก ตำบลสระพองทองนะครับ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ